กองวิชาการและแผนงานเทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุม เจ้าหน้าที่ฝ่ายกองงานครั้งที่ 11 ประจำปี 2563 ค่ะ ที่ห้องประชุมเพชรตัดเพชรชั้น 3 สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด กองวิชาการและแผนงานเทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมเจ้าหน้าที่ฝ่ายกองงาน ครั้งที่ 11 ประจำปี 2563 โดยมีว่าที่พันตรีดร.ไพฑูรย์ ปริญญาธรรมกุล ผู้อำนวยการกองวิชาการและแผนงานรักษาการรองปลัดเทศบาลนครแม่สอด เป็นประธานในที่ประชุม หลังได้รับคำสั่งการจากทางคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอด โดยมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายงานแผนงานงบประมาณ งานบริหารงานทั่วไป งานนิติกร งานวิเทศสัมพันธ์ งานประชาสัมพันธ์ และงานธุรการเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ หัวข้อการประชุมประกอบไปด้วยเรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมรับทราบ ถึงการประชาสัมพันธ์มาตรการเฝ้าระวังโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง การกำหนดมาตรการประหยัดไฟและวัสดุประเภทกระดาษ การกำชับเรื่องการอยู่เวรประจำสำนักงาน การรับรองวาระการประชุมครั้งที่ผ่านมา การเสนอให้ที่ประชุมพิจารณาของฝ่ายงานแผนงานงบประมาณ งานบริหารงานทั่วไป งานนิติกร งานวิเทศสัมพันธ์ งานประชาสัมพันธ์และงานธุรการ